อ่ะสวัสดีค่ะทั้งสองคนเป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมงาน My Hot Star
ก็ก่อนอื่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมอิทแบงกี้นะครับ
อ้าวผมชื่อมอสหลงนะครับผม
เอาเลย
ครับคือ
อาจจะไม่รู้จัก
ที่อยากให้แนะนำตัวเพราะว่า
อืม
ปกติก็ไม่ได้เห็นเราในแบบเขาเรียกว่าในวงการกองประกวดแบบนี้ก็รู้สึกว่าดีใจมากเลยที่ได้มีโอกาสมาอยู่เขาเรียกว่าในกองประกวดแบบนี้
อืม อืมเป็นยังไงบ้างสำหรับบรรยากาศวันนี้ครั้ง
ใช่ครับ
ดี
แรกเลย
ดีฮะจริงๆผมเคยมาเบื้องหลัง รายการแล้วแหละ
อ่า
Man of Star จะมีเป็นรายการเป็น EP EP เนาะซึ่งพวกผมสองคนเนี่ยก็ได้มา1
ใช่ครับ
EP แล้วก็ได้มาให้ความรู้กับพี่ๆแบบเล็กน้อยบางอย่างที่เขายังแบบต้องการอยู่อะไรเงี้ยฮะก็
เออ
อย่างพวกผมมีประสบการณ์โดยตรงเนาะก็จะมาให้เรียกว่าให้ความรู้เล็กๆน้อยๆที่พวกเรามีอยู่ใช่
ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่ได้สอนอะไรแบบ รุ่นน้องเรื่องการแสดงบ้าง
สอนอะไรเหรอฮะ หลักๆเลยหนึ่งคือความมั่นใจละกันผมแบบ เล่าเรื่องแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้เขาแบบมีความมั่นใจมากที่สุดเพราะวันเนี้ยหลายๆคนก็มีความมั่นใจมากๆเพิ่มขึ้นมากๆละกันแล้วก็วัน
อือหือ
final อีก2วันเนาะวันนี้29ผมมั่นใจว่าพี่ๆเขาก็น่าจะมั่นใจมากขึ้นกว่านี้อีกเพราะว่าวันนี้ก็เห็นภาพมากขึ้น
อืมพอจะมีเคล็ดลับอะไรแบบ เป็น trick ให้น้องๆไหมก่อนที่จะแบบ final แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เคล็ดลับอะไรอะแบงค์อะพูดสิ
จริงๆมันก็คือ inner นั่นแหละ คือหมายถึงว่าก่อนออกมาเมื่อกี้อย่าง
อืม
ฮะ
โชว์ของเรามันมีความพูดถึงความเป็นตัวเองเราก็เลยบอกทุกคนว่าอย่าไปเครียดเพราะทุกคนข้างหลังนี่คือกดดันตัวเองกันมาก
อ่า
เดินซ้ายเดินขวาจะชนกันอยู่แล้วคือมันมีความเครียดมีความเขาเรียกว่ามันก็การประกวดมันมีความเครียดอยู่แล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม
เราก็เลยบอกเขาว่าแบบเป็นตัวเองให้มากที่สุดใช้ทุกวินาทีให้มีค่า
อืม
แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยรวยหมื่นล้านเลยเดินออกไปแล้วเป็นเจ้าชาย
อุ้ย
แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก เราเป็นเจ้าชายเนาะสง่าเดินเฉยๆ เขาก็รู้สึกว่าเขาก็รับบีบเรา แล้วเขาก็ทำได้ดี
อืม
เราก็สังเกตเห็นหลาย ๆ คนก็คือมีความธรรมชาติมากขึ้น
อืมก็ได้คือได้แนะนำน้องๆไปใช่ไหมฮะ
แล้วก็ ใช่ครับ ก็เลยบอกเขาว่า
เออ
ปักไปในหัวเลยนะว่าฉันรวย100 ล้าน แค่นี้เลย แล้วเดินออกมาแบบหล่อ
เออแล้วส่วนตัวเมื่อกี้ได้โชว์เรื่องร้องเพลงเป็นงานแรกหรือเปล่าสำหรับร้องเพลงบนเวทีประกวดฮะ
ๆ ครับ อ่าในเวทีประกวดใช่ไหมครับน่าจะงานแรกครับน่าจะงานแรกเลยก็รู้สึกแบบเฮ้ย เมื่อก่อนเราก็ผมอยู่ในวงการแฟชั่นมาแล้วเราก็เห็นแบบ
อ่าฮะ
Victoria's Secret หรือว่าเห็นหลายๆแบรนด์ที่เขาก็เดินแล้วก็แบบมีนักร้องรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
เราได้เป็นส่วนหนึ่งของโชว์ที่แบบที่เป็นการเดินแล้วก็รู้สึกว่าเออเจ๋งดี
เออพอโชว์นี้แล้วเป็นนั้นติดใจไหมอยากโชว์อีกไหม
อยากนะรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย
final final เลยปะ
น่าสนใจ
final เอาสิแต่ว่าถามว่าคู่ทำไมไม่ร้องมันถึงแบบออกมาอย่างเดียว
เขาต้องหมกเม็ดไว้
ทำไมเพราะตอนแรกคิดว่าผู้เข้าประกวดเดินออกมาก็เอ๊ะใครวะ
เอาผมขอพูด เ
อ่
อะไรแบบเนี้ยเออ
อออ่ะผมขอพูดคือจริงๆเพลงนี้เป็นเพลงที่เหมาะสำหรับแบงค์มาก
า
ตอนแรกเราคิดโชว์มาแล้วว่าเราจะ ร้องท่อนไหนอะไรยังไงก็คือมีฝึกซ้อมมาบ้างเล็กน้อยแต่ว่ารู้สึกว่าร้องเขาร้องนะมันได้ feeling มากกว่าแล้วก็ เวทีมันจะส่งเขามากๆส่งผู้ประกวดมากๆถ้ามีแค่คนเดียวคือเขา
แบบนี้เคยร้องเพลงคู่กันอยู่แล้ว
ร้องคู่กัน
บ้างไหม
มีลอง
อยู่แล้วปกติก็ร้องทั่วไปอยู่แล้วฮะแต่ว่าผมรู้สึกว่าพอมาวันเนี้ยมันถ้าเขาจะแบบ
อ๋อ
ดูปังจริง ๆ แล้วก็เวทีจะปังมากๆ ก็คือต้องเป็นเขาเท่านั้น งั้นเราขอเป็นฝ่าย
อ๋อ
support แล้วกัน แล้วก็เดินมากับพี่
ไม่ตอนแรกก็คิดว่าจะออกมาแล้วร้องเพลงด้วยกัน
ๆ จริง ๆ มันก็เป็นอย่างนั้นแหละฮะ
เนี่ย มันต้องเป็นอย่างนั้นเราแบบ เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ไหมตอนที่เตรียม
ใช่จริงๆจริงๆ plan ของมันคือเป็นอย่างนั้นแต่ว่า
อ๋อ
เราเปลี่ยนใจรู้สึกว่าโชว์มันดีมากๆอยู่แล้ว เราอย่าไปทำให้โชว์มันแบบ เขาเรียกว่ามีเราอยู่ดีกว่า
เอาง่ายๆคือเพลงอ่ะมันมีความเขาเรียกว่าพูดถึงตัวผม
อืม เป็นตัวของแบงค์อืม
แล้วไม่ได้พูดถึงตัวเขาเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเขามาร้องมันก็อาจจะแบบอาจจะไม่ได้
อ่า
get
อืม
และอย่างอ่ะในเชิงของการโชว์มันก็อาจจะแบบเละเพราะว่ามันสรุปคนต้องโฟกัสใครระหว่างผู้เข้าแข่งขันที่เดินหรือว่าเราสองคนอะไร
อื ม
หรือว่าแบงค์หรืออะไรอืม
เงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาซีนของเราแบบที่สองคนอ่ะคือมีอยู่น้อยที่สุดในโชว์แล้วเราก็ให้ทุกคนอ่ะเขาเรียกว่าเปล่งประกายด้วยตัวของตัวเองดีกว่าแล้วแบบชูคนอื่นมากกว่าชูเราสอง
อืม อืม
อืม
คนอะไรเงี้ยเราก็เหมือนมาเป็นกิมมิคเฉยๆ
เดี๋ยวรอดูเวทีอื่น
เราถามถึงเรื่องผลงานบ้างเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
อืม ผลงานอืม
ก็ดีใจมากได้ร้องเพลงประกอบลอยกระทง รอเล่นไม่จริง
<laughs> ไม่ใช
ใช่เหรอ่ใช่เหรอ
ไม่จริงนะ ได้ร้องเพลง
ก็
อ่ะล่าสุด
อันไหน
ประกอบ
ผลงานล่าสุดอ่ะพูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย
อันไหน เอาผลงานล่าสุดนะฮะคือ
คืองานนี้เลยครับ นี่คืองานล่าสุดคือเมื่อกี้เลย
ล้อเล่น
ไม่รอเล่นก็คือเมื่อกี้งานล่าสุด
อ้าวจริงเหรอ
เอาถูกไหมล่ะ
อ่ะช็อต
ตอนแล้วตอนแล้ว
<laughs> โอเคก็ผลงาน
ซีรีส์แล้วกันซีรีส์
อ่ะซีรีส์นะฮะซีรีส์ล่าสุดคือออก
ซีรีส์ซีรีส์
pilot มาแล้วฮะกำลังอยู่ในช่วงถ่ายทำอยู่ก็ชื่อเรื่องว่าเพียงชลาลัยครับผมก็จะได้เห็นประมาณต้นปีหน้า
ตอนนี้ถ่ายไป บ้างหรือยังหรือว่า
ตอนนี้อยู่ในกระบวนการการปรับบทอยู่ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่เพราะว่าเรื่องนี้ด้วยความที่เกี่ยวกับความเชื่อของชาวอีสานก็คือพญานาค
อ๋อ
แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยมันมีความแบบใหม่ของวงการวายด้วยเราก็เลยแบบจะทำยังไงให้สิ่งเนี้ยเข้ามาแล้วมัน
อืม
smooth ที่สุดดีที่สุดแล้วก็ตอบแจกคืออะไร <laughs> ตอบโจทย์แฟนๆมากสุดอะไรอย่างนี้
ตอบโจทย์ตอบโจทย์ หมายปกติก็เห็นวายแบบอ่ะวายแบบกรุงเทพอะไรอย่างนี้ถูกไหมอันนี้
อ่า
อืม
จะเป็นวายแบบอีสานถูกปะ
เพราะฉะนั้น เราจะเห็นมุมมองที่เป็นสอง way ก็คือเป็น way ที่ปัจจุบันมากๆกับ way อดีตชาติมันก็จะเล่า
อ่า อ่า
สอดคล้องกันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอ่ะใครที่ชอบแบบเขาเรียกว่า
ครับ
feel แบบ period หน่อยก็จะต้องชอบเรื่องเรา
อื
อืม
ก็ฝากเรื่องเราใครที่ชอบแบบปัจจุบันจ๋าเลย
ม
feel แบบชอบทักแชทอะไรเงี้ย ก็ยินดีมากก็เป็น feel เราเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่แล้วก็แซ่บมาก
อืม
บอกได้ไหมหรือว่ายัง
พี่ถามอะไรล่ะก็เดี๋ยวดูก่อนว่าคำถามมันบอกได้ไหม
ก็อยากรู้ว่ามันแซ่บขนาดไหนจะแบบหวานจิ้นขนาดไหนอะไรแบบนี้ไง
แซบขนาดไหนอะเธอตอบดีกว่า
ผมก็พูดในฐานะคนเล่นแล้วกันนะฮะก็คือแซบขนาดไหนผมรู้สึกว่ามันเป็นแซบที่มีศิลปะมากขึ้น
ครับ อ่า
มันไม่ได้โป๊เปลือยแบบโป๊เปลือยเนื้อหนังมังสามากนักแต่ว่ามันดูแล้วเซ็กซี่แล้วกัน
คือองค์ประกอบรวมคือเสียว
อืม ใช่ใช่อุ้ย
เข้าใจไหมพี่
แบงค์พูดเลยออกมาเนี่ย
พูดได้ปะ
เราชอบนะ
พูดไม่ได้หรอ
นะ
เราชอบไม่คือเขาพูดเปิดมาแล้วเราก็อยากรู้ว่ามันเสียวขนาด
ไม่ก็
ก็พยายามพูดให้เบาอยู่
ไหน แบบ
ไม่ใช่หมายว่า
พยายามพูดให้ soft
เรื่องอื่นเขาแบบ NC คือหนักมากแล้วก็รู้ว่าแบบคู่นี้จะแบบ
NC หนักไหม
เป็นขนาดไหนไม่เรากลัวแบบพูดแล้วมันมีอะไรไม่ดีออกมานี่แต่เขาเปิดเองนะเราไม่เกี่ยวนะแต่เขาเปิด
ผมจั่วผมจั่ว
ไม่ใช่
เองนะ
แบบเขาเดี๋ยวหยุดแป๊บนึงแล้วขอแก้ก่อน คือที่บอกว่ามันครบรสเพราะว่ามันคือแสงก็มีความแบบเซ็กซี่มุมภาพก็เซ็กซี่
อ่า
อืม
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ story ของเรื่องก็เซ็กซี่ เพราะฉะนั้นอ่ะมันเลยรวมๆไม่รู้จะใช้คำอะไรก็เสียวแล้วกัน
อืม
ก็สิโอเค
เป็นภาพรวม อะไรนะครับ
โอ้ย มังกรกินใหญ่มีความโชว์เนื้อหนังฮะอันนี้คือเรียกว่าใช้นักแสดงล้วนๆเลย
เสี่ยวกว่าเรื่องเก่าไหม
มันคนละมุมแล้วกันฮะ
มันคนละมุม
อย่าเปิดเผยนักเลยฮะ
คือเดี๋ยวขายเยอะเดี๋ยวพอดูเสร็จปุ๊บก็จะบอกว่าอ้าวทำไมถึงเป็นแบบนั้น
อ่าจ้ะ
เอ
อยากให้ทุกคนรอเปิดใจดู
อ
EP 1ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาสรุปพร้อมกันว่ามันเป็นยังไง
เออ โอเค อ่าได้ไอ้สุดท้ายอยากให้ฝากทั้งผลงานแล้วก็ให้ฝากแบบติดตามเวทีนี้หน่อย
อืม
Final 29เนี่ย
โอเค ก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราสองคนด้วยนะครับ ที่Star Hunter Entertainment เลย จะมีซีรีส์เรื่องใหม่ออกจากพวกเรานะครับ ชื่อเรื่องว่าเพียงชลาลัยต้นปีหน้านะฮะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามพวกเราด้วยที่ Star Hunter ทุกแพลตฟอร์มเลย แล้วก็ฝากเวทีนี้ด้วยอ่ะ
แบงค์ฮอสตา
หรอเธอโยนแรง
ใช่ เรื่องอะไร
ก็ฝากเวทีนี้ด้วยนะครับ ผมอยากจะบอกว่าทุกๆเวทีคือ มันสร้าง inspire คนแล้วก็สร้างความฝันให้คนเนี่ยเป็นจริง เพราะฉะนั้นนะไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนๆก็เขาเรียกว่าผมรู้สึกยินดีมากที่เกิดขึ้น อย่างเวทีนี้นะครับก็เหมือนเปิดโอกาสให้กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่มีความฝันอยากจะเข้าสู่วงการบันเทิง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนก็ตาม ก็อยากจะฝากเวทีนี้ว่า เวทีนี้มีความฝันของหลาย ๆ คนอยู่ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนติดตามความฝันของพวกเขา แล้วก็ช่วยสนับสนุนสิ่งที่เขาฝันให้เป็นจริงให้ได้ก็ฝากเวทีนี้ด้วยนะครับ
ได้เลยครับไม่ให้ทำอะไรไหมไม่มีนะโอเคขอบคุณนะค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณคัรับ
บ